สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ เมษากิติมาวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากถูกดีมีมาตรฐานค่ะ
ผมอาร์มอนุสรณ์สุทธิโสภิตผู้บริหารด้านการตลาดถูกดีมีมาตรฐานครับ
วันนี้นะคะเราสองคนค่ะจะมาตอบหนึ่งในคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนเนี่ยชอบถามเข้ามาเขาสงสัยกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับถูกดีแล้วเนี่ยสินค้านี้ขายได้ไหมอะไรขายได้ไม่ได้อะไรยังไง
ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไขคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะตามไปกันเลยค่ะ
ครับ โดยหลักการแล้วครับเมื่อท่านมาเข้าร่วมกับถูกดีมีมาตรฐานนั้น สินค้าที่ไม่ทับซ้อนกับที่ถูกดีมีนะครับท่านสามารถแบ่งพื้นที่ในการขายออกมาจากร้านถูกดีให้ชัดเจน สามารถขายต่อได้นะครับแต่สินค้าที่ทับซ้อนกับที่ถูกดีมี หรือซ้ำประเภทกันนั้น ท่านไม่สามารถขายได้ครับ
ค่ะพูดแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆเลยดีกว่าค่ะนี่สมมติอันนี้เลยนะคะนี่นะคะเป็นโซนน้ำยาล้างจานเรามีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อมากเลยเกิดสมมุติว่าท่านอยากจะขายยี่ห้ออื่นที่ในเนี้ยถูกดีไม่มีขายแบบนี้ถือว่าทำไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นการขายซ้ำซ้ำประเภทนะคะหรือสมมุติอีกกรณีหนึ่งนี่เรามียี่ห้อว้าวสองไซส์ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่แต่ท่านจะเอาไซส์กลางอย่างเงี้ยมาขายเองอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้หรือว่าอีกกลิ่นหนึ่งอีกสีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นการซ้ำประเภทนะคะ
ครับ น้ำยาล้างจานครับ อืม ครับ ไม่ได้ ซ้ำประเภท ครับ ครับ อืม ไม่ได้เหมือนกัน ครับ ครับ ครับ
เราเนี่ยนับเป็นประเภทของสินค้านะคะถ้าอะไรที่ถูกดีมีขายแล้วก็คือทำไม่ได้นั่นเองค่ะ
ประเภทเดียวกัน ครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานสงวนทรัพย์จังหวัดระยองซึ่งที่นี่นะครับมีการแบ่งพื้นที่ในการขายสินค้าที่ถูกดีไม่มีครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับเจ้าของร้านเลยครับว่ามีวิธีบริหารจัดการอย่างไรตามไปชมกันเลยครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่จอยครับเจ้าของร้านถูกดีมีมาตรฐานสงวนทรัพย์จังหวัดระยองครับด้านหลังของเราครับเป็นร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้ววันนี้เดี๋ยวเราให้พี่จอยพาไปชมกันหน่อยนะครับว่ารอบๆร้านถูกดีมีขายอะไรกันบ้างครับไปกันเลยครับ
ค่ะ นี่อ่านี่คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นร้านตามสั่งค่ะ
อืมร้านอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง ซึ่งมัน
นี่
ครับ
เป็นมันเป็นร้านค้าที่ไม่ได้ซับซ้อนกับถูกดี
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง partner สามารถทำได้
อ่
อ่า
แล้วก็ไม่ผิดระเบียบ
า อ่า
นี่อันนี้นะคะจอยร้านข้าวสนุกไหนเมนู
อ่า
เออ
เด็ดอะไรพี่จอย
เมนูเด็ดเหรอคะ
ครับ
กะเพราเนื้อค่ะ
เอ
เฮ้
กะเพราเนื้อ
อเฮ้ยพูดแล้วอยากกินเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิหิวเลยหิวเลย
กะเพราเนื้อกุ้งผัดผงกะหรี่
เอออ้าว
นี่ โอ้โหพูดจะเห็นภาพจานอาหารลอยมาเลยอ่ะนอกจากอาหารตามสั่งยังไม่ได้มีแค่นี้ร้านพี่จอยยังมีอีกมีอะไร
เออ ครับ ครับ
ค่ะก็ก็จะมี
อีกคะ
อ่ะพาไปดูกันหน่อย
ในส่วนของ
นี่
แก๊สหุงต้ม
แก๊สหุง
แก๊สหุง
อ่า
ต้มก็
ต้ม
แก๊ส
มี
อ่าโอเค
หุงต้ม
อ่าอันนี้ได้ไม่ทับ
นะคะ
ได้เพราะว่าถูก
ซ้อน
อ่า
ดีไม่มี
นะ
อ่าอันนี้คือเป็นแก๊สหุงต้มนะคะ
ครับ
ค่ะ
แก๊สหุงต้มแล้วก็ ถ่านย่างปิ้งอะค่ะ
ถ่านอ่ะปิ้งย่างถ่าน
อ๋อ
ปิ้ง
ที่
ดำ
ย่างใช่
ที่เอาไว้แบบว่าจุดเตาบาร์บีคิว
ๆอ่
ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่
าครับ
ใช่ มันเป็นสินค้าที่ไม่ซับซ้อนกับบริษัทเรา
า อ่
อืมค
นะคะ
า
รับ
เราสามารถทำได้
อ่
ครับโอเค
นะคะแล้วที่ที่เด็ดเลยก็คือ
า ค่ะ
ที่เด็ดเลย
อาหารสด
นี
เอ้ยนี่
่โอ้โห
อาหารสด
หมูกระทะผัก
ผักผล
ใช่ค่ะ
ผลไม้อาหารสด
ไม้อาหารสดอ่
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็คือตัวนี้เราสามารถทำได้
า
ครับ
ค่ะ
ลูกค้ามาแล้วก็ครบเลย
ค่ะ
อ๋อคือได้
อ่าเรามีของแห้ง
ของแห้งข้างใน
ของสด
อ่า
ของสดมาตรงนี้นะครับ
ใช่ ไม่ซับซ้อนค่ะ
ไม่ซับซ้อนแล้วแบ่งพื้นที่ออกมาชัดเจน
เพราะ ใช่ผักผลไม้
อ่า
บริษัทเราไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เราคุณทำได้เลยค่ะกระเทียมพริกแห้ง
ครับ ครับ
คุณทำได้เลยค่ะ
เฮ้ยเข้าไปดูหน่อยอันนี้ใหญ่โตมาก
โอเค ได้เลยครับ
อ่า
อยากเห็นนะคะว่าเขาจัดกันยังไงคะ
ค่ะ
ครับ
ไหนอ่ะ
เออ
อ่าก็จะมีขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
เออ
เฮ้ยคุณผู้ชม
ครับ
อยากให้ดูนี่เส้นขนมจีนเขาก็มีขายโอ้
ขนมจีน
มีค่ะ
ครับ
โหนี่นะ
มีมี
กระทงกระเทียมพริกแห้งนี่ที่นี่ร้านพี่จอยเขา
ครับ
มีค่ะมี
มีหมดนะ
อ่า
มี
อ่า
แล้วก็ไปไปไป
ไหนอาหารสดตรงนี้มีอะไรบ้าง
ตู้ตู้ตู้ผักค่ะตู้
ต้องตู้นู้นต้องตู้
นี่นี่
ผักตู้
นู้นแล้ว
อันนี้
ผักค่ะ ผักสด
นี่
คือครบเลย
โอ้ยมีเยอะมากเลย
เฮ้ยมีเยอะมาก
ค่ะ
นะคะ
ฟักทองมะเขือ
ใช่ใช่แล้วมันก็เป็นการเสริมการขายด้วยนะคะ
มะเขือ
พี่จอยแบ่งนะครับไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าขายอะไรบ้างนะครับ
ใช่บอกเลยสินค้าหลากหลายมากนะคะก็สามารถบริหารจัดการกันได้ค่ะ
ครับ อืม
อ่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสินค้าในส่วนที่ท่าน partner นะครับแบ่งพื้นที่ออกมาขายตรงนี้ไม่ต้องขายผ่านเครื่อง
อืม
พี โอ เอส หรือเครื่องคิดเงินอัตโนมัติของถูกดี
ใช่ค่ะ
สามารถบริหารจัดการเองได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่จอยนะคะช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าพี่จอยมีการบริหารจัดการนะสินค้าในร้านถูกดีกับสินค้าที่ไม่ทับซ้อนกับถูกดียังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือสินค้าที่ที่ที่อย่างที่คุณเมย์เกริ่นไปข้างบนแล้วคือ
ครับ
อย่างเช่นน้ำยาล้างจาน ซึ่งอะไรก็แล้วแต่คือน้ำยาล้างจานชื่อยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อนี้อะไรแต่ก็คือน้ำยาล้างจาน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
มันก็คือซับซ้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมครับ
แต่อย่างเช่นพวกแก๊สอย่างอาหารสดอาหารตามสั่ง
ครับ อืม
มันเป็นสินค้าส่งเสริมการขาย
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะมันไม่ซับซ้อนอะไรเลย
ค่ะ
ครับ
นะตัวนี้เราสามารถทำได้ที่สำคัญที่สุดคือต้องแบ่งโซนให้ชัดเจน
ค่ะ
อืมครับ
เราจะต้องไม่ไปกระทบกับในส่วนของถูกดี
ครับ
ค่ะ
อ่ะก็คือต้องแยกให้ขาดจากกัน
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะบริหารจัดการให้ได้
โอเค
อ่ะยังไงวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่จอยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ับ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าเราสองคนนะคะจะไขข้อข้องใจทุกคนแล้วว่าสินค้าอะไรขายได้บ้างอะไรขายไม่ได้นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเมย์พี่อาร์มแล้วก็พี่จอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ